ถ้าจะพูดถึงกองกลางสักคนนะครับที่เป็นเทพแห่ง killer pass การจ่ายบอลแบบเหนือชั้นแทงทะลุช่องไปถึงกองหน้าเปิดบอลเนียนๆแม่นอย่างกับจับวางแน่นอนครับชื่อของ KDB หรือเควิน เดอ บรอยน์เนี่ยมันต้องมาเป็นอันดับต้นๆสำหรับเขาแล้วในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่มีใครเกินกว่าเขาครับกับการแอสซิสต์ไปแล้ว10 ครั้งในตอนนี้เรียกได้ว่ากับแมนซิตี้เนี่ยเขาคือตัวจ่ายที่ตัดสินเกมได้กันเลยทีเดียวครับกองหน้าเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบเลยเวลาที่พี่แกลงสนาม สลับมาทีมชาติกันบ้างนะครับไม่รู้เป็นไรฮะบอลโลกครั้งนี้มันกลายเป็นบอลโลกที่วิปโยคของเควิน เดอ บรอยน์ไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนอกสนามหรือผลงานในสนามก็ตามครับคือทุกอย่างเนี่ยมันมีแต่ปัญหาและไม่ลงตัวเลยสักนิดนึงฮะผลสุดท้ายเควิน เดอ บรอยน์เนี่ยก็กลายเป็นนักเตะคนแรกของ Manchester city ที่ไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มในฟุตบอลโลก 2022 เริ่มจากเรื่องนอกสนามก่อนแล้วกันนะทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มมาจากปัญหาในห้องแต่งตัวของเบลเยียมครับเพื่อนๆหลายสื่อเนี่ยบอกว่าเดอ บรอยน์ แฟนทองเกนและเอเดน อาซาร์เนี่ยทะเลาะกันหลังเกมที่แพ้ทีมชาติโมร็อกโก 2-0 ที่สนามอันทูมามาสเตเดียมครับถึงขั้นที่พี่ตู้เนี่ยลูกากูเนี่ยต้องเข้ามาห้ามสาเหตุก็เพราะว่าก่อนเกมที่จะแข่งกับโมร็อกโกเนี่ยเดอะบรอยน์พี่แกดันไปพูดผิดเหลี่ยมครับ พี่แกบอกว่าเขาไม่เชื่อเบลเยียมเนี่ยจะคว้าแชมป์บอลโลกได้เพราะทีมชุดนี้มีขุมกำลังที่แก่เกินแกงไปแล้วครับ นอกจากนี้เดอะบรอยน์เนี่ยยังถูกสื่อเบลเยียมโจมตีอีกด้วยครับหลังมีภาพที่เขายืนแอคอยู่คนเดียวครับไม่กอดเพื่อนระหว่างที่ลูกากูเนี่ยพูดปลุกใจก่อนที่จะเจอโมร็อกโก มาต่อกันที่เรื่องนี้นะครับเบลเยียมมีตัวจ่ายแต่ขาดตัวจบครับถึงแม้ว่าเดอะบรอยน์เนี่ยจะเป็นที่สุดของ killer pass ในโลกฟุตบอลตอนนี้แต่มันก็ไร้ความหมายไปเลยครับเพื่อนๆเพราะองค์ประกอบต่างๆรอบตัวเขาเนี่ยไม่สามารถตัดสินเกมได้ครับที่ผ่านไป3เกมเบลเยียมเนี่ยถือว่าเป็นอีกทีมนึงนะครับที่มีโอกาสจบสกอร์อยู่หลายครั้งนับเฉพาะเกมเมื่อคืนเนี่ยจังหวะหนึ่งๆของลูกากูเนี่ยโอ้โห45 นาทีเนี่ยปาเข้าไป 3-4 ครั้งเข้าไปแล้วครับแต่ก็ยิงไม่ได้เลยสักลูก3เกมที่ผ่านเนี่ยเบลเยียมยิงแค่ได้ลูกเดียวเท่านั้นนะจากมิชี่บาชัวยี่ในเกมที่ชนะแคนาดา 1-0 และถ้าหากนับแค่เควิน เดอ บรอยน์คนเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆบอลโลกครั้งนี้นะครับเขาสร้างโอกาสงามๆไปมากถึง8ครั้งครับแต่ก็น่านะเหลือเชื่อมากๆที่เขาเนี่ยไม่มีชื่อในการทำแอสซิสต์เลยสักเกมนะครับเพื่อนๆจ่ายบอลให้เพื่อนยิงเนี่ยขาแทบหักแต่ทีมเนี่ยไม่ได้ประตูลองคิดดูนะครับถ้ากองหน้าเบลเยียมคือฮาแลนด์เนี่ยอย่างน้อยๆต้องได้สัก 2-3 ลูกแล้วครับทุกคน บอลโลกที่วิปโยคของเควิน เดอ บรอยน์เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับว่าถึงแม้เดอ บรอยน์จะเป็นสุดยอดมิดฟิลด์แถวหน้าของโลกในยุคนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ทุกเกมครับที่จะเล่นฟุตบอลในทีมตัวเองด้วยคำว่าเดอะแบกและทีมเนี่ยจะมีผลงานที่ดีเสมอ และเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยความสามัคคีมันคือสิ่งสำคัญที่สุดในการทำงานเป็นทีมครับ